ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ แปด นะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ คนที่เกิดวันพุธวันนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลข้ามน้ำข้ามทะเลหรือเดินทางระหว่างประเทศได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้นะคะ การติดต่อเจรจานะคะสำเร็จนะคะ มีใครที่คุณรอคอยนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสได้โชคได้ลาภได้เงินเข้ามาแบบฟุกๆ ได้เงินค่าในหน้า ได้เงินกำไรนะคะ จากการลงทุนนะคะ ใครทำงานนะคะ เกี่ยวกับโลกออนไลน์นะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง การติดต่อเจรจานะคะ มีคนคิดถึง มีคนทักหา มีคนอยากคุยนะคะ อยากคุยธุรกิจ ใครที่จะทำธุรกิจกับต่างประเทศ หรือทำเกี่ยวกับออนไลน์ มีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง คุณจะได้เงินได้โชคได้ลาภเข้ามานะคะ หลายๆคนกำลังวางแผนอยากจะไปไหว้พระพิฆเนศนะคะ หรือไปไหว้พระแม่ธรณี ไปไหว้ไอ้ไข่ขอโชคขอลาภนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีเหลือง สีแดง สีม่วงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ แปด สอง แปด สอง สาม นะคะ แปด สอง สาม แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง สอง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ